โอเค
มีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆด้วย ในเรื่องของการเงินชาวราศีธนู
อ่าโอเค
ถือว่าเดือนเมษาเนี่ยไปในทิศทางที่ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พิมพ์ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะอาจารย์พิมพ์
อ๋อ เรากลับจากภูเก็ตนะคะ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆ วันนี้เรามาพักกันอยู่ที่หัวหินค่ะ
ถึงลัคนาราศีธนูเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนาะสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกรานะคะ หรือเมื่อท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วนะคะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนู เพราะงั้นก็มาฟังกันเลยนะคะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาอะทีนี้ลัคนาธนูเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างอาจารย์พิมพ์
ค่ะ ลัคนาสถิตราศีธนูเนี่ยนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยคือดาวพฤหัสถูกไหมคะ
ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว
ใช่เป็น ใช่ตอนนี้ดาวพฤหัสจะเข้าสหัสชะถูกไหมคะ
อืม
มาจากภพพันธุพันธุแล้วก็สหัสชะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะก็มาจากตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ก็โอเค อาจจะในช่วงนี้ติดต่อสังคมเยอะแยะ
อืม
ไปมาหาสู่เพื่อนฝูงเยอะอะไรหน่อยในด้านของดาวที่จะย้ายไปหลังจากวันที่
อืมอืม
ยี่สิบเก้า มาแล้วนะคะ
อืมอื
ค่ะแต่ว่าสำหรับว่าเออเดือนเมษาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูบ้าง
ม
เอาทีละเรื่องเลยดีกว่าในเรื่องของการเงินนะคะ
อ่า อ่าเรื่องอะไรก่อน อ่ามาดูเรื่องการเงินนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะถ้ามองว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เสียหายเพราะดาวเสาร์มาเป็นเกษตรเพียงแต่ว่า
อือฮึ
นานนานหน่อยด้วยความที่ว่ากว่าท่านจะขยับกว่าท่านจะอะไรมันจะมีความยุ่งยากมีจุกจิกมีนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่อาจารย์พิมพ์มองว่าเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว
อืม อืม อือฮึ
เริ่มขยับดีขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวมองว่าพอกลางกลางเดือนไปแล้วเนี่ยชาวราศีธนูจะมีรายได้มีอะไรเข้ามานะคะแล้วก็มีรายได้ไม่พอแล้วมีเกณฑ์ว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วได้ด้วยค่ะ
อืม อ่า โอเค
มีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆด้วยในเรื่องของการเงินชาวราศีธนูถือว่าเดือนเมษาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีค่ะ
อ่าโอเค น่ะ ตามที่อาจารย์พิมพ์บอกนะคะ อาจารย์ศรีสรุปให้ฟังว่าหนึ่งการเงินนะคะ ของชาวราศีธนูเนี่ยมีทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งนอกจากคุณจะได้อะไรที่แบบเคยทำมาแล้วหรือลุยมาแล้วหรือนั่นมาแล้วก็แล้วแต่จากการติดต่อจากงาน คุณยังมีโอกาสนะคะ ได้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่มันเป็นโชคลาภฟุกๆด้วย
โชคลาภ
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
อืม
มันเป็นเรื่องเงินแน่นอน เพราะบาง
ไม่ได้แนะนำให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแต่คุณจะได้จากตรงนั้นด้วยนะคะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ความหมายของพวกเราคือ
<laughs> อืม
เฮ้ย ถ้าดวงเราอ่ะ เป็นคนที่มีโชคลาภก็ควรเสี่ยงนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าดวงคุณอ่ะไปทำงานไปติดต่อนะคะ ก็ลุยให้เต็มที่ ยังไงคุณก็ได้เงิน
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าอาจจะมีอะไรติดปลายนวมอย่างเช่น เอ่อ พิเศษ อ่า ได้ยอด อย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะใช่
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ค่ะ
เพราะงั้นก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะงั้นก็ลุยให้เต็มที่นะคะ ในเรื่องเงินถือว่าประสบผลสำเร็จในเดือนนี้นะคะชาว
ใช่ใช่ไปมุ่งเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้จะมากกว่าแต่ว่ามันก็มีจะมีฟุกๆเข้ามาได้อยู่บ้างแหละอือฮึ
ใช่นะคะโอเค ใช่ใช่ สมมติอาจารย์ศรีมองอย่างนี้เนาะ สมมติไอ้คนนี้ไปทำงาน
อือฮึ
แล้วเผอิญเขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์อ้าวฟุกอ่ะเดือนนี้ได้มาติดไปนวมเยอะแสดงว่าคุณมีโบนัสอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะโอเคนะคะการเงินดีนะคะ
อืมอืม ใช่ ใช่ ใช่อืม ค่ะแล้ว ค่ะอ่ะถ้าการเงินดีแล้วเราต้องมาดูการงานนะคะเออ
อ่า เอเป็นไงบ้าง
การงานเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีเหมือนมีไปลงทุนหรือมีโปรเจกต์ที่เราจะทำอะไรใหม่ มีการวางแผนมีการริเริ่ม เพื่อที่จะทำอะไรใหม่เกิดขึ้น
อือหือ
แล้วอาจารย์พิมพ์ถามว่าเออทำได้ไหมทำได้
อืม
แล้วแต่ว่าโอเคคุณต้องเช็คให้ดีเพราะพอกลางกลางเดือนไปแล้วเนี่ย
อือหือ
มันจะมีเกณฑ์ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นถ้าคุณจะ
อืม
คอนแทค สัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะดูอะไรเงี้ยคุณต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนเรื่องเอกสารสัญญาหรือคำพูดคำจาคุณต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า
อืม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  อือหือ
พอกลางเดือนไปแล้วมันมีเกณฑ์ว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้ และอีกมุมหนึ่งนะคะอ่าบางทีคุณกลับบ้านไปเนี่ยคุณก็อาจจะต้องระวังคำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยบางทีอาจจะมีปัญหาอะไรตรงนั้นเกิดขึ้นเพราะดาวตรงนี้มันไปอยู่ในมุมที่เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้น
อืม อืม อ๋อ
ต้องระวังด้วยค่ะ
โอเคสำหรับเรื่องงานนะคะอาจารย์พิมพ์ก็นิดนึงนะคะก็คือหนึ่งระมัดระวังด้านคำพูดและเอกสารสัญญา
อืมกลางเดือนไปแล้ว
นอกนั้นใช่หลังจากกลางเดือนไปแล้วนอกนั้นก็โอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ในเรื่องของการเงินการงานอ่ะความรักความรักของของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์พิมพ์มองว่าเอ่อคุณต้องนิดนึงอ่ะคือแฟนคุณอาจจะมามีนิสัยแบบเด็กๆอ่ะเออแล้วทำให้มีปากมีเสียงมีอะไรกันอะไรเงี้ย
<laughs> อือหือ อืม อ๋อ อืมอืม
อาจจะขี้อ้อนหรือบางทีอ้อนจนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบ
อืม อืมอืมอืม
คือปกติเขาก็ดีๆแต่ช่วงเนี้ยเอ๊ะทำไมทำตัวเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งซึ่งปกติ
พูดนู่นพูดนี่อะไรเงี้ย
ซึ่งปกติคู่ของธนูถ้าเทียบกับตัวเองก็มันเด็กกว่าเราอยู่แล้วด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ยิ่งเด็กไปใหญ่ใช่ไหม
ใช่เขาจะมีนิสัยเด็กๆขึ้นจะแบบบางทีก็จะแบบ
<laughs> อ๋อ
คือเฮ้ยไม่ไม่ต้องอันนี้ไม่มันเด็กไปไหมอะไรเงี้ยแต่โอเคเขาจะมีตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
พอกลางกลางเดือนไปแล้วเนี่ยก็ระวังนิดนึงว่ามันจะมีเหตุให้มีปากมีเสียง
อ่าโอเค
มีเรื่องให้ทะเลาะหรือพูดจาแล้วสื่อสารเข้าใจผิดกันเพราะฉะนั้นน่ะพอกลางเดือนไปแล้วเลยช่วงนั้นน่ะมันร้อนด้วยพระอาทิตย์ก็คืออยู่ในมุมที่ร้อนด้วยเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องระวังอะไรเงี้ยคือโอเค
อืม อ่าโอเค ใช่ อืม
คำพูดหรืออะไรเงี้ยถ้าดูแล้วเออพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็เงียบๆไปจะได้ไม่มีปัญหากับคนรักมีปัญหาคนรักเนี่ยเครียดนะคะมันไม่จบง่ายแล้วมันอยู่ในบ้านแล้วมันต้องเจอกันอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกอ่ะขุดขึ้นมากี่ร้อยกี่พันรอบก็ขุดขึ้นมา
อืม เออเพราะฉะนั้นอ่ะชาวราศีธนูก็โอเคในเมื่อหมอดูบอกเออช่วงนี้แฟนเราจะมีนิสัยแบบไม่ได้ถึงขั้นงี่เง่าแต่มีนิสัยแบบเด็กๆนิดนึงคุณก็ให้รู้ว่าเขาเป็นแค่ช่วงนี้แหละแล้วพอช่วงนี้ไปถึงกลางเดือนพอกลางเดือนไปแล้วอ๋อเราต้องระวังคำพูดนิดนึงอย่าไปว่าเขาอย่าไปร้อนอย่าไปอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองอืม
<laughs> อืม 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 อ่าโอเค โอเคความหมายอาจารย์พิมพ์สรุปก็คือหนึ่งนะคะคู่เราจะจุกจิกจู้จี้อารมณ์เหมือนเด็กนะคะแล้วก็พอหลังจากอ่ากลางเดือนเป็นต้นไปถึงปลายเดือนเนี่ยอันนี้เราต้องระมัดระวังและเราต้องเข้าใจสภาพแล้วว่าเฮ้ยอากาศร้อนอารมณ์ร้อนเพราะงั้นหนึ่งระมัดระวังคำพูดเดี๋ยวผิดใจกันได้เพราะว่าบางทีพูดโดยไม่คิดหรือพูดโดยไม่ไม่ไม่อะไรมาก
อืม ใช่ ใช่เราไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่ามันเกิดการเข้าใจผิดกันได้นะคะบวกกับสภาวะอารมณ์และบวกกับสภาวะอากาศที่ร้อนด้วยเพราะงั้นก็ต้องระวังในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะในเรื่องคู่ครองนะคะเพราะงั้นก็โอเคแค่นั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่าสำหรับต่อ
เรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพโอเค
อือฮึ สุขภาพ
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยนะคะสุขภาพนะคะอาจารย์พิมพ์มองว่า
อือฮึ
พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคุณต้องระวังนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เขามีเกณฑ์ที่สำหรับคนที่มีเกณฑ์เดินทางเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะคนมีเกณฑ์เดินทางแล้วคนไหนที่ได้เดินทางเนี่ยก็ถือว่าดีเพราะว่าคุณได้เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางแล้ว
อือฮึ อืม อืม อืม
ได้แบบเดินทางนู่นนี่นั่นแล้วคุณจะแบบเออเหนื่อยละแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เดินทางไม่อะไรอยู่กับที่เนี่ยหนึ่งนะคะคุณต้องระวัง
อืม อือฮึ
คอต่อมทอนซิลอักเสบอะไรอย่างเงี้ยระวังเกี่ยวกับหลอดลมเกี่ยวกับคอเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็เป็นไมเกรนอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
ความเครียดอะไรเงี้ยค่ะเพราะช่วงนั้นอากาศร้อนๆด้วยอาจจะแบบเฮ้ยร้อนมากปวดหัวเครียดอะไรเงี้ยแล้วพานให้ไปพานกับคนอื่นเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะก็คือพยายามช่วงนั้นอ่ะปล่อยวางทำจิตใจให้สงบอะไรเงี้ยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆก็มีแค่นี้แล้วอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืม โอเคสำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูเนาะอาจารย์พิมพ์ก็บอกว่าระมัดระวังสุขภาพนะ
ใช่
เราอาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบต่อมท่อหรือระบบความร้อนภายในร่างกายนะคะหรืออารมณ์ตัวเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังค่ะเพราะงั้นก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรฝากไหมอาจารย์พิมพ์
เอ่อถ้าจะฝากเหรอโอเค
ปีใหม่ไหม อืม
ถ้าจะฝากก็สำหรับเดือนเมษาเนี่ยนะคะเป็นเป็นเดือนแห่งปีใหม่ไทยเพราะฉะนั้นน่ะอาจารย์พิมพ์ก็อยากจะให้ทุกท่านน่ะรักษาช่วยการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้นะคะ
อือฮึ อืม อืม
วันที่สิบสี่อ่ะเป็นวันครอบครัวก็อยากจะให้แบบเออทุกคนน่ะกลับบ้านพาคุณพ่อคุณแม่ไปรดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าหรือ
อืม
พาไปส่งน้ำพระพาไปทำบุญตักบาตรคืออยากอยากให้ใช้เวลาอยู่กับท่าน
อือฮึ
และสำหรับคนที่บางคนที่แบบมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ตลอดปีที่ผ่านมาคุยกันแล้วไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยอะไรเงี้ยถือโอกาสปีใหม่เนี้ยนะคะปีใหม่ไทยเนี่ยอขอขมากรรมกับท่านโดยที่ว่าคุณอาจจะเอาน้ำใส่กระมังเอาโรยดอกมะลิดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ล้างเท้าให้ท่านแล้วก็ขอขมากรรมว่าโอเคที่ผ่านมาลูกทำอะไรที่มันไม่ดีให้พ่อแม่ยกโทษและอภัยให้เราแล้วก็อวยพรให้เรานะคะถ้าถ้าท่านอวยพรให้เรามันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะแล้วก็เราอาจจะใส่ซองให้พ่อให้แม่แล้วให้เราแบบอวยพรให้เราว่าเออให้เรามีกินมีใช้ไปตลอดอย่างเงี้ยนะคะเป็นการแก้เคล็ดด้วยแล้วก็เป็นการขอขมากรรมกับบิดามารดาของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะ
ก็คือเมื่อเราแสดงความกตัญญูในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆที่ดี แล้วก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัวนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนอาจารย์ศรีเนาะฝากนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามให้พวกเรานะคะ โหราวิวัฒน์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือจะติชมเสนอแนะนะคะ
อืม อืม
อะไรก็ได้
ยินดีอือ
อยากให้พวกเราทำอะไรเพิ่มเติมหรือให้มันดีกว่านี้นะคะ พวกเรายินดีนะคะ น้อมรับคำติชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนอาจารย์ศรี
อาจารย์พิมพ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ